คุณเกิดในปี วอก ลิง ปีที่ไม่ธรรมดานี้ ซึ่งจัดขึ้นทุกๆ สิบสอง ปี สัญญาว่าจะสร้างผลกระทบมากมายให้กับคนเกิดในปีวอก ทั้งที่มีความหวัง และท้าทาย ปีมะโรงมีชื่อเสียงในด้านความมีชีวิตชีวา พลังงานแห่งการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงด้านโชคลาภอย่างมาก เมื่อปีอันเป็นมงคลนี้ตรงกับปีเกิดของคนเกิดในปีวอก จะทำให้เกิดการผสมผสานอิทธิพลที่น่าสนใจ และทรงพลัง ซึ่งสามารถกำหนดเส้นทางชีวิตของพวกเขาใหม่ได้ เรามาเจาะลึกการสำรวจผลกระทบที่เป็นไปได้ของปีมะโรง สำหรับผู้ที่เกิดภายใต้สัญลักษณ์ลิงที่ฉลาด และปรับตัวได้ ความคิดสร้างสรรค์ และนวัตกรรมที่ขยายขอบเขต คนเกิดในปีวอกเป็นที่รู้จักในด้านความคิดที่รวดเร็ว และจิตใจที่สร้างสรรค์ ในช่วงปีมะโรง คุณสมบัติเหล่านี้มีแนวโน้มที่จะเข้มข้นขึ้น ส่งผลให้ชาวลิงมีความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่ธรรมดา และความสามารถในการคิดวิธีแก้ปัญหาอันชาญฉลาดเพื่อรับมือกับความท้าทายที่พวกเขาเผชิญ ความก้าวหน้าทางอาชีพ และความสำเร็จทางปัญญา ปีมะโรงมักจะนำโอกาสในการเติบโตทางอาชีพ และความสำเร็จทางปัญญา คนเกิดในปีวอกอาจพบว่าตัวเองบรรลุเป้าหมายสำคัญในชีวิตการทำงาน เช่น การเลื่อนตำแหน่ง การยกย่องในความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ หรือโครงการที่ประสบความสำเร็จ ความฉลาด และความสามารถในการปรับตัวสามารถนำไปสู่ความสำเร็จอันน่าทึ่งได้ เครือข่ายทางสังคม และวิชาชีพที่ขยายออกไป ปีมะโรงมีความเกี่ยวข้องกับความเป็นกันเอง และความสามารถในการสร้างเครือข่าย คนเกิดในปีวอกอาจค้นพบการติดต่อใหม่ๆ และการเชื่อมต่อที่มีอิทธิพลในช่วงเวลานี้ ซึ่งอาจเปิดประตูสู่ความร่วมมือที่น่าตื่นเต้น ความร่วมมือ หรือการแลกเปลี่ยนทางปัญญา ความคล่องตัวทางจิต และทักษะการสื่อสารที่เพิ่มขึ้น พลังงานแบบไดนามิกของมังกรสามารถเพิ่มความคล่องตัวทางจิต และทักษะการสื่อสารของชาวลิงได้ พวกเขาจะเก่งในการถ่ายทอดความคิด และข้อโต้แย้งที่โน้มน้าวใจ ซึ่งจะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งทั้งในชีวิตส่วนตัว และอาชีพการงาน ความเจริญรุ่งเรืองทางการเงิน และโอกาสในการลงทุน ลิงมักมีความเฉียบแหลมทางการเงินสูง ปีมะโรงอาจนำเสนอโอกาสสำหรับความมั่งคั่งที่เพิ่มขึ้น แต่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับคนเกิดในปีวอก ในการจัดการการเงินอย่างชาญฉลาด คว้าโอกาสในการลงทุนที่เหมาะสม และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายแบบหุนหันพลันแล่น ความท้าทาย และการเติบโตส่วนบุคคล แม้ว่าปีแห่งมะโรงจะมีแนวโน้มที่ดี แต่ก็นำมาซึ่งความท้าทายด้วย โดยเป็นการทดสอบความสามารถในการปรับตัว และความยืดหยุ่นของชาวลิง ความท้าทายเหล่านี้อาจเป็นโอกาสในการเติบโตส่วนบุคคล ทำให้พวกเขาได้ขัดเกลาสติปัญญา และไหวพริบของตนเอง การเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคล และการค้นพบตนเอง ปีมะโรงเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง และการค้นพบตนเอง คนเกิดในปีวอกอาจได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างมากในความเชื่อ ค่านิยม หรือเส้นทางชีวิตในช่วงปีนี้ ถึงเวลาที่จะสำรวจขอบเขตใหม่ๆทำความเข้าใจตัวเองให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น และขัดเกลาการแสวงหาความรู้ทางปัญญาของพวกเขา